ครับ สวัสดีครับพี่น้อง ผู้รับชมทางช่องฟูเฟื่องนำโชคอยู่เนาะครับเนาะ เช้านี้ครับก็ได้มีโอกาสมาสวดมนต์ทำวัตรเช้ากับปู่นาค กะฮอกก็สำเร็จเสร็จสิ้นไปครับ ก็สิได้นั่ง กะฮอกก็สิได้พักเมื่อยแล้วก็ขอขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนนะครับเด้อ ผู้เข้ารับชมทางช่องของฟูเฟื่องนำโชคนะครับเด้อ ทุกๆท่านทุกๆคนครับ ที่เข้ารับชมรับฟังทางช่องของฟูเฟื่องนำโชค ก็ได้มีโอกาสครับ ก็หากว่ามีหยังดีก็สิมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังมื้อนี้ครับ ปู่นาคเฮาก็สิบ่ได้อยู่ลานธรรมนะพี่น้องเด้อ ปู่นาคเฮาก็สิไปขึ้นบ้านใหม่ ไปสวดมนต์ทำพิธีให้กับลูกศิษย์ลูกหา เพิ่นก็สิบ่ได้อยู่ลานธรรม หากพี่น้องมาก็เอาไว้เป็นมื้อหน้าเด้อครับ หรือไว้ตอนเย็นๆยังมาหาปู่เด้อครับเด้อ ปู่เพิ่นบ่ได้อยู่ ก็ขอฝากพี่ฝากน้องไว้นะครับ ทางช่องของฟูเฟื่องนำโชค ให้พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้กับฟูเฟื่องนำโชคเด้อพี่น้องเด้อ จังใดก็ได้ครับ ขอฝากช่องน้อยๆไว้กับพี่กับน้องเฮานำ หาบุญกับรับพาวาสนามีครับ มีข่าวดีก็สิเว้าสู่พี่สู่น้องเฮาไป ให้พี่น้องได้พินิจพิจารณา หรือว่าเป็นข่าวสารต่างๆครับ ก็สิได้เว้าสู่พี่สู่น้องเฮาฟังไปเรื่อยๆ หรือหากปู่นาคมีกิจกรรมทางใด หรือว่าไปเฮ็ดอันใด ทำพิธีอยู่ไส ก็สิได้ พี่น้องก็สิได้ติดตามเบิ่งติดตามฟังของทางลานธรรมเฮาครับ ของปู่นาคมหาลาภเนาะครับเนาะ เพิ่นสิว่าจังใด เพิ่นสิไปไสมาไสครับ หรือว่าเพิ่นสิเอาเงินห้างเฮ็ดขอหวยขอเลขขอเบอร์ ให้พี่ให้น้องเฮาไปเสี่ยงดวงไปเสี่ยงโชคเด้อครับเด้อ ครับ มื้อสำหรับคลิปนี้ครับ ก็เอาไว้เท่านี้ซะก่อนครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับ